รายได้เข้าวัดนะคะ สร้างพระมณฑปค่ะ
ไปพื้น มันไปไม่ถึง ไปตกยังมาไหล
มันไหลเองกันนะ เอียงเลยอ่ะ เงี้ยตุ้มเอียงกับเพื่อนเลยอ่ะ เดี๋ยว
ประทัดนะเก็บตกนะ ยิ้มหน่อย
เบาๆนะ
เบาๆอยู่แล้วสำหรับพี่อะครับ
ได้ค่ะ
จะพอแล้วนะครับ
เอาเลยจ้า
รอ สักครู่
อุ้ยเสกไม่ทันไหน
ไหนครับ
แล้วชอบนิ้วไหนล่ะคะ
อ๋อชอบทุกนิ้วเลยครับ
เอานิ้วไหนดีล่ะหนึ่งสองสามแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลมะละกอมะละกอมะละกอ แม่เมืองเลยอยากให้
ไม่ไม่เล็ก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 อบต
อยากให้พ่อเมืองแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลมะละกอมะละกอมะละกอ กล้วยกล้วยกล้วย ส้มส้มส้มแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม
กล้วยส้มกล้วยส้มกล้วยส้ม
กล้วยส้ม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 
พอแล้วครับ
ขอแม่เมืองพอจะเรียก